ก็สวัสดีครับผมน้าเจ๋งลองดูช่องนี้กันช่องนา เอ้ยไม่ใช่ช่องมันเป็นรอยเท้าเอ้ยรอยทางคนอะ น้ำขึ้น น้ำมันตื้นนะงานตื้น พูดก็พูดไม่ถูกอะเนาะ พูดไม่ค่อยถูก มีปลาอะไรเงี้ยวะ ชะโดแถวนี้มันก็เยอะอยู่เด้มัน ไม่มีคอกว่ะ อ๋อ อ๋อ โดนแล้ว ว่าไม่มีปลาเหรอ ยักษ์ยางนะ ยักษ์ยางยักษ์ยาง แต้มแรกครับเป็นปลาช่อนนะครับก็ หาตีตามแนวน้ำตื้นครับมีตัวมันก็ออกมากัดเนาะเจอเจ้ายักษ์ยางเข้าไปครับผม วันนี้ออกมาหมายแถวบ้านครับเย็นๆไม่ใช่หลังเลิกงานนะวันนี้วันหยุดขี้เกียจออกหมายไกลครับเมื่อวานออกไปแถวบ้านสร้างแล้ววันนี้ก็เลยออกมาดูล้อแถวคลองแถวกุตเสกนะที่เขาเรียกกันนะโอเคครับผม ปลาช่อน น้อยกัดยักษ์ยางครับเต็มปากเลยโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับเจ้ายักษ์ยางครับผม สุดยอดมากครับ ลองตีตื้อกันต่อครับผม